ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนอ
ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับแตนBAR4ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าความสำเร็จการที่ได้เป็นกัปตันนะคะ ว่ามีใครช่วยไหมมีใครโหวตไหมมาดูกันเลยค่ะ ว่ามีใครช่วยแอนบ้างมาเลยค่ะ ค่ะอันนี้นะคะคืออาจารย์วิไลลักษณ์ค่ะเป็นอาจารย์หัวหน้าระดับชั้นม.6 นะคะก็ อาจารย์เขาเป็นท่านเป็นวิชาสอนวิชาสังคมค่ะก็อาจารย์ช่วยสนับสนุนแอนนะคะโดยการที่ช่วยประกาศหน้าเสาธงบนเวทีค่ะประกาศให้
อืม
น้องๆเพื่อนๆรู้ว่าแอนแบบได้เข้าสมัครโครงการเว็บเด็กดีค่ะแล้วก็ให้ช่วยๆกันโหวตนะคะ
อ๋ออย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะหัวคะแนน
ใช่ถือว่าเป็นหัวคะแนนเลยก็
จะได้เป็นหัวคะแนนเลยทีเดียว
แล้วก็ <laughs> เป็น แล้วก็แบบเป็นอาจารย์ที่ช่วยกระจายข่าวอะค่ะให้แบบหลายๆท่านได้รับรู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วแอนมาบอกให้อาจารย์ช่วยช่วยเหรอหรือยังไง
ใช่ ก็ เหมือนกับว่าอาจารย์บางท่านก็รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็กระจายไปเรื่อยๆก็เลยทำให้รู้กันมากขึ้นค่ะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวถามอาจารย์ดีกว่าว่าน้องแอนเขาบอกอะไรบ้างครับตอนที่จะให้ช่วยโหวตนะครับ
ก็แนะนำตัวเองไงคะ แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
เกี่ยวกับกิจกรรมครั้งนี้เพิ่นพ่อครูพอฟังประชุมระดับก็ดีใจไง แล้วก็ผลสุดท้ายเราก็บอกอ้าวที่ให้ครูช่วยทำอะไรบ้างก็บอกมาเลยก็ช่วยแนะนำตอนช่วงประชุมระดับ
อื
แล้วก็กิจกรรมหน้าเสาธงแล้วก็ให้น้องแอนเนี่ยเขาก็ขึ้นเวท
ม อืม โอ้ปีระกาศหน้าเสาธงเลยทีเดียว
จ้า ขึ้นเวทีแล้วบอกเชิญชวนกันเชิญชวนพี่ๆน้องๆด้วยกันเพื่อน
ค่ะ
อื
ๆแล้วเราก็ลุ้นกัน
ม อ๋อตอนนี้ก็ได้เป็นกัปตันที่เรียบร้อย
พวกเราก็ดีใจ
<laughs>
<laughs> นะ
ค่ะ
โอเคโอเคครับขอบคุณครับ
คะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมอาจารย์ชื่ออะไรครับ
ชื่อเสมอใจสืบนุสนค่ะ
อ๋อนี่ก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ของน้องแอนนะครับผมสอนวิชาอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ สอนภาษาอังกฤษค่ะม.6
อืมภาษาอังกฤษม.6 นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาถามนะครับว่าน้องแอนนะครับที่โรงเรียนเนี่ยครับน้องแอนมีนิสัยยังไงบ้างครับ
เท่าที่เป็นที่ปรึกษากันมานี่ประมาณก็เกือบปีแล้วเนี่ยนะคะเขาค่อนข้างน่ารักนะตั้งใจเรียน ทีเดียวต้องใช้คำว่ามุ่งมั่น
อืม
ทั้งในเรื่องของภาษาด้วยแล้วก็ในเรื่องของการเรียนวิชาอื่นๆด้วยเท่าที่รู้ แล้วก็เท่าที่เคยคุยกับอาจารย์สองสามคนน่ะนะคะ
อืม ครับ
ค่อนข้างจะตั้งใจเรียนทีเดียว
อ๋อคือเป็นบุคลิกคือมุ่งมั่น
อือฮึ
มุ่งมั่นตั้งใจนะครับผมแล้วอย่างนี้มีแบบว่ามี
ค่ะ
ฟีลแบบว่าดื้อๆมีโดดบ้างไหมครับ
ก็มีนะคะแต่เขาไม่ได้โดดในลักษณะแบบว่าคือโดดไป ทำอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่หมายถึงว่าเขามีเหตุอย่างเช่นต้องไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแล้วไม่ได้บอกเราไว้ก่อนอะไรแบบนั้นซึ่ง
อืม
ก็ไม่ถึงกับเรียกว่าโดดแบบไม่ดีอะไรอย่างนั้นน่ะค่ะ แต่เป็นลักษณะแบบไปแล้วไม่ได้บอกเราแล้วเรามารู้ทีหลังแบบนั้นมากกว่า
อ๋อ อ๋อมีแบบ
ไปทำกิจกรรมให้กับภาษาไทยหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าถือว่าดื้ออะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าขอเวใช้คำว่าขอเวลา
ไม่ไม่ดื้อ ทำนองนั้นเอางั้นดีกว่าทำกิจกรรมไม่ดื้ออะค่ะ
<chuckles> ก็คือไม่ดื้อนะครับ
พูดอะไรฟัง
อืม
ฟังแล้วก็ค่อนข้างจะมีเหตุผลในการคุยกันพอสมควร
อืมแล้วงี้เหมือนกับว่า น้องแอนนะครับเวลาเครียดเวลาสอบหรือเวลา ทำข้อสอบแอดมิชชั่นอะไรเงี้ยครับมีมาปรึกษาไหมครับ
ก็ ไม่ถึงกับปรึกษานะคะแต่เป็นการคุยกันมากกว่ามีอยู่หนหนึ่งที่เขามุ่งมั่นเขาอ่านหนังสือเยอะแล้วเขาทำคะแนนได้ไม่เท่าอย่างที่ตัวเองอยากได้เธอก็ซึมแล้วเธอก็ร้องไห้ซึ่งแล้วเรารู้สึกเฮ้ยทำไมถึงจะต้องขนาดนั้นมันแค่ได้ย่อยก็เลยคุยกัน
อืม อืม
แต่ หลังจากนั้นเขาก็สามารถปรับ ตัวเองได้แล้วก็รู้ว่าจุดบกพร่องของตัวเองอยู่ตรงไหน
อืมอันนี้อาจารย์ไปเจอน้องแอนที่ไหนครับร้องไห้
<chuckles> ในห้องแล้วก็ เจอไปคุยกันต่อในห้องน้ำ
อ๋อ คือเหมือนกับว่ามุ่งมั่นว่าเฮ้ยต้องได้คะแนน
มันควรจะต้องได้มากกว่านี้
อ่านขนาดนี้แล้วใช่ไหม
ใช่แต่มันพลาดอะไรแบบนั้น
อืมแต่ก็ อ๋อ ครับผมแล้วก็สำหรับอาจารย์นะครับมีอะไรที่แบบว่าเป็นความภาคภูมิใจสำหรับลูกศิษย์คนนี้บ้างไหมครับ
ความภูมิใจของสำหรับเขาอะนะคะก็คือ เขาสามารถทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยสิ่งที่เราเตรียมมาเพื่อจะสอนน่ะมันไม่สูญเปล่าอะอย่างน้อยก็มีเด็กในห้องอย่างก็รับจากสิ่งที่เราตั้งใจได้เนี่ยเกือบๆ100อะ
อืมครับ
คือเรารู้สึกได้จากตรงนั้นเลยทั้งจากการที่ให้เขาทำงานในห้องจากงานที่ส่งกลับมาให้เราตรวจ แล้วก็จากการดูเวลาเขาไปเรียนวิชาอื่นๆด้วย เรารู้สึกเลยแล้วเราก็ happy เรามีความสุขตรงนั้นที่เรามีลูกศิษย์ในลักษณะแบบนี้อะค่ะ
อ๋อครับผมสุดท้ายนะครับ ขอให้อาจารย์ฝากอะไรให้กับน้องแอนนะครับในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ที่กำลังจบม.6 ปีนี้แล้วครับ
ที่อยากจะฝากนะคะ ก็คือเรื่องของความตั้งใจในการทำงานหรืออะไรหรือความมุ่งมั่นเขามีอะค่ะดีแต่บางครั้งเขาทุ่มเท แล้วบางทีพอมันพลาดหรืออะไรเงี้ยบางทีเธอเสีย self อะ เสียความมั่นใจไป
อืม
บ้าง อย่างคราวที่แล้ว แล้วก็ยังมีอีก 2-3 หนเพียงแต่มันไม่มากไม่ชัดเท่ากับคราวที่เขาอะไรคะแนนน้อยคราวนั้น ดังนั้น
อืม
อยากฝากนิดนึงว่าชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่ แอดมิชชั่น ชีวิตเรายังไปเยอะ การที่เขาสามารถปรับตัวได้ถึงขนาดนี้ก็โอเคแล้วอยากให้ เก็บความรู้สึกตรงนั้นเอาไว้ แล้วก็พัฒนาขึ้นไปอีกแล้วเขาจะประสบความสำเร็จที่ ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแค่นั้นนะคะ
โอเคครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ของแอนนะคะจะมีอาจารย์ที่ปรึกษา2คนค่ะคนแรกก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะคนที่2นะคะเปรียบเสมือนพ่อของห้องค่ะใจดีมากนี่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
<laughs> ค่ะอันนี้ก็แบบแอบ present พ่อนิดนึงนะคะวันนี้นะคะแอนก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาดูเหล่าซือค่ะที่สอนภาษาจีนของแอนนะคะเป็นเจ้าของภาษาเลยกันทีเดียวงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่ามาเลยค่ะ
อืม
นี่นะคะคือเหล่าซือของแอนค่ะก็เดี๋ยวเราจะมาถามประวัติเหล่าซือกันนะคะโอเคค่ะ你叫什么
我叫韦瑞杰，来自中国海南，是2012年的对外汉语教师志愿者。我喜欢泰国，也很喜欢我的学生们，希望他们未来前程似锦。
ค่ะก็ลองแปลดูนะคะ <laughs> ก็ เป็นอาจารย์นะคะชื่อเหวยลิ่วเจียค่ะแล้วก็อาจารย์เนี่ย เขาเป็นอาจารย์สอนแลกเปลี่ยนนะคะเป็นอาจารย์แลกเปลี่ยนจากประเทศจีนนะคะในปี2000ก็คือ2555ปีนี้ค่ะแล้วก็อาจารย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบที่โรงเรียนนี้มากชอบเมืองไทยมากค่ะ ค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยอยากแนะนำอาจารย์นะคะก็แอนเชื่อว่าหลายๆโรงเรียนนะคะคงมีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาษาหรือเป็นอาจารย์แลกเปลี่ยนมาจากภาษาจีนนะคะเอ้ยมาจากจีนนะคะก็อันนี้คืออาจารย์ของที่โรงเรียนแอนค่ะยังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะค่ะ